สวัสดีครับ ผมอายุ หกสิบสาม ปี ก่อนหน้านี้ผมมีอาการนอนไม่หลับ ขี้หงุดหงิด ปกติก็ไม่ค่อยหงุดหงิด ปวดเมื่อยตามตัว ความต้องการมันก็หมดไป เลยคิดว่าเราน่าจะเข้าวัยทอง พอดีภรรยาก็วัยทองเหมือนกัน แล้วทานตัวปรับฮอร์โมนของผู้หญิงอยู่ เลยสั่งของผู้ชายมาให้ทานด้วย ภรรยาบอกว่าทานแล้วดี ก็อยากลองบ้าง ช่วงอาทิตย์แรกมันก็หลับได้บ้าง ดีใจมากเลย มันนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว เลยทานมาเรื่อยๆ ประมาณสามเดือนแล้ว อาการนอนไม่หลับก็หายไปเป็นปกติ อารมณ์ดี ปวดเมื่อยก็หายไป อารมณ์ทางเพศก็กลับมา อยากจะชวนให้คนที่มีอาการเหมือนผมได้ลองทานดูครับ บูทาเจน ดีจริงๆ